ไปทำไมหรอ คิดถึงนุ้งเนม Hi baby Hi ไปแล้วนะคะ แม่ไปไทยไหมคะตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ stop อยู่ค่ะ1 วัน 24 ชั่วโมงพัชรพรไลฟ์ไปแล้ว25 ชั่วโมง มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ฟิลเตอร์มันแกงอะค่ะมัน อ้าวจมูกปากขึ้นมาเลยทีเดียว อยากเห็นน้ำขึ้นเวทีอีกครั้ง ขึ้นไปกวาดอะไรกวาดขยะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอุ้ยพี่รันมาดูด้วยอะค่ะบล็อกดีกว่า บล็อกพี่รันดีกว่าค่ะ นะคะบล็อกเลย โอ้ยเด็กเสียงดังมากเลยอะ พี่น้ำรับจ้างเลี้ยงเด็ก ค่ะ บล็อกเลยค่ะ คุณ running hair นะคะ running hair ที่มาของคำว่า running hair ก็คือพอจับผลแล้วกระชากแล้ววิ่งหนีเลย ที่มาของการตั้งชื่อค่ะ ทำไมสวยจังคะมันเป็นคำบูลลี่ที่ค่อนข้างที่จะรับมือกับมันค่อนข้างยากค่ะ เดี๋ยวไปกระชากหัวมันค่ะ กระชากหัวแล้ววิ่งหนีที่มาของชื่อ running hair ค่ะ ช่างทำผมนะคะ คุณพี่ก็เป็นช่างทำผมกระชากผมแล้วก็วิ่งหนีเลย ว่าล้อมินเตอร์มากค่ะอิงรัวๆเด็กเสียงดังมีโหมดปิดเสียงไหมคะ นั่งเด็กตัวตึก แล้วก็แม่เขามาก็กระชากผมเลยอะค่ะ นี่คือจะไปแล้วนะคะมาไลฟ์5 นาทีค่ะ มาไลฟ์เล่นแล้วก็ไปเลยอะค่ะแบบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าดักเราก็จะยิงอย่างเงี้ยค่ะแบบมาแบบแวบๆหายๆค่ะ ก็จะไปแล้วนะคะทุกคนเราเจอกันนะคะนั่งกินไอติมก่อนค่ะต้องแบบเป็นคนสวยอะค่ะ bye bye นะคะ everybody นะคะอยู่ไหนคะตอนนี้อยู่ร้านสเวนอุ้ย มันน่ากินมากเลยโอเคทุกคนไปแล้วนะคะของ ออร่าคริสมามาเหรอไม่ใช่เพราะมันไม่มี blue อายุออร่าคริสมา no no ออร่าไม่ใช่ค่ะเพราะออร่าไปทำงานอยู่ค่ะ ออร่าไปทำงานมีอีเวนต์ค่ะเธอจะมาแกงไม่ได้นะว่าฉันรู้ออร่าถูกมาแล้ว ขอบคุณค่ะ